เจ๊เอสวัสดีค่ะ
อ่าใครเอ่ย
แต่ ตอนนี้น้องซีก็จะมารีวิวยาแก้ไอ
ยา แก้ไอนะคะ น้องซีไม่สบายเนาะ
แล้วก็วิก
วิกนะคะ
ช้อน
อันนี้เดี๋ยวคุณแม่จะให้กินซาร่านะคะเดี๋ยวคุณแม่ อันนี้คุณแม่ให้กินเป็นซาร่ารสองุ่นนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ มิล น้องซีสี่ขวบก็คือ ต้องมากินอยู่ในระหว่าง สี่ถึงห้า ปีก็คือต้องมากินหนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ
แต่ว่าหนูตัวสูงแล้วว่าจะห้าขวบแล้วค่ะ
ใช่ ใกล้จะห้าขวบแล้วค่ะ น้องซีเกิดเดือนมกราคมนะคะ
สีม่วง
ช้อนชาครึ่งนะคะอันนี้หนึ่งช้อนเนาะ
สีม่วง สีม่วง
อ่า ตบมือให้คนเก่งหน่อย บาย
เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวอะค่ะ
เดี๋ยวครึ่งนะคะ
อยากเปรี้ยว
ยาเปรี้ยวอะลูก รสองุ่นนี่เอง อ่ะกินน้ำหน่อย อุ้ยอุ้ย โอเค ส่วนยาแก้ไอคุณแม่ ให้กินเป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่าน้องซีกินบ่อยเป็นหมอที่โรงพยาบาลมอนอจ่ายมาให้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้แต่ว่าพอจ่ายครั้งหนึ่งแล้วคุณแม่ก็เอาตัวยามาซื้อเองได้ ไม่ต้องไปหาโรงพยาบาลบ่อยๆเนาะ เพราะถ้าน้องซีกินเราหายก็คือจำยี่ห้อไว้แล้วก็มาซื้อเองได้นะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อซิชีนนะคะ ยาละลายเสมหะทำให้เสมหะถูกขับออกได้ง่ายและช่วยบรรเทาอาการไอ นี่ เดี๋ยวแม่ดูขนาดก่อนนะ ต่ำกว่าห้าขวบรับประทานครั้งละหนึ่งช้อนชา
อันนี้เป็นของห้าขวบไม่ใช่ของสี่ขวบอันเมื่อกี้เป็นของสี่ขวบ
ใช่แล้วหนึ่งช้อนชา ปิ้ง
เกือบจะเต็มเลย
อือหือ เป็นไงคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว ทาวิกเลยค่ะ อากินน้ำก่อนนะคะ กินน้ำเยอะๆ โอเค ตัวช่วยของคุณแม่อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ค่ะ
วิก
วิก วิก วาโปรับนั่นเอง เดี๋ยวคุณแม่จะมาดูวิธีการทา ส่วนที่คุณแม่จะทาก็คือมีสามส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือแผ่นหลัง คุณแม่ขอเปิดก่อน
เอาเหตุตั้งหาก
แผ่นหลัง ส่วนที่หนึ่งคือแผ่นหลังนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่เปิดหลังน้องซีกันนะ อ่า
ชัดเลย
คุณแม่เปิดหลังทา ทาตรงนี้นะคะ ประมาณตรงนี้ ทาไปให้ทั่วๆเนาะ
บ้านเป็นลูกอะไรอ่ะแม่
วงกลมค่ะ แม่วาดเป็นรูปวงกลม อ่า ส่วนที่สอง ตรงไหนคะลูก
ข้างหน้าค่ะหน้าอก
หน้าอก หน้าอกนะคะ
แล้วก็คอก็ได้นะคะ
ใช่
แต่ว่าจมูกไม่อยากทาขอบ
จ้ะ ส่วนหน้าอกก็ทาระหว่าง
มัน มันอุด มันอุดจมูก
ระหว่างอกนะคะ ทาไปเลย
นะ
เวลานอนเขาก็จะระเหยขึ้น
จักรจี้
หายใจโล่งค่ะ
จักรจี้
ส่วนที่สามคือ
จักรจี้คอ
คอค่ะ เงยคอค่ะ
จักร จี้ จักรจี
จักรจี หายหรือยัง ไหนลองสูดวิกเข้าไปในใจชิ หอมไหมคะ หอมมาก โอเค confirm
ได้กินมันโรงพยาบาลนะคะบ้านเรา
ได้กลิ่นเหมือนโรงพยาบาล เพราะว่ายาเยอะมากนะคะ วันนี้คุณแม่กับน้องซีก็ป่วย แต่ว่า ยังอุตส่าห์มารีวิวให้คุณผู้ชมเนาะ
เพราะว่าหนูติดหวัดคุณแม่แล้วก็ติดหวัดเพื่อน
ยาคุณ หนู ใช่ ป่วยกันหมดเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องซีจะทำอะไรต่อไปเนาะ บ๊ายบาย
ก็คือมาดีชุดเอลซ่าที่หนูใส่ไว้